กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึง ล่าสุดนะครับมีเจ้าหน้าที่ปตส.ลงตรวจสอบลานพญานาคบ้านลุงพลนะครับ ซึ่งการมาตรวจสอบในครั้งนี้นะครับก็มีเจ้าหน้าที่มากันเยอะมากจนใครหลายคนนะครับบอกว่าเจ้าพนักงานนะครับเล่นใหญ่ไปไหม มากันเกือบทั้งหน่วยงานกันเลยทีเดียวนะครับและก็มีสื่อใหญ่หลายช่องนะครับมาปักหลักทำข่าวกันอย่างจำนวนมากเพื่อรายงานข่าวสถานการณ์นะครับ ลานพญานาคบ้านลุงพล ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับแล้วก็มียูทูบเบอร์หลายช่องก็ได้ไลฟ์สดการทำงานของเจ้าหน้าที่ปตส.ที่ตรวจสอบนั้นนะครับที่สร้างพญานาค และตรวจสอบการตัดต้นไม้ต้นกฐินนะครับและเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการโชว์เอกสารก่อนเข้าตรวจสอบครบถ้วนนะครับถูกต้องตามกฎหมายแต่ทางลุงพลก็ไม่อยู่บ้านนะครับในวันดังกล่าว เพราะเห็นว่าเดินทางไปอุบลราชธานี ไปพบจอนนี่มือปราบสัมภเวสีนะครับและงานนี้นะครับลุงพลก็น่าจะไปกับพี่อ๋อ DIY และน้องนกยูงนะครับ และการทำงานของเจ้าพนักงานในวันดังกล่าวนะครับก็มีการบินโดรนเพื่อจับภาพและมีการวัดระยะพิกัดของพื้นที่นะครับในการสร้างพญานาคโดยใช้เวลาสักพักใหญ่ๆนะครับก็ตรวจเสร็จเรียบร้อย และเห็นว่าจะกลับมาอีกครั้งนะครับเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะมีเจ้าหน้าที่บางส่วนนะครับที่ยังมาไม่ครบ และต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมอีกและในระหว่างที่กำลังจะเดินทางกลับนะครับทางเจ้าหน้าที่ปตส.ก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือมีการรั่วของท่อแอร์ภายในรถของเจ้าหน้าที่ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่บางส่วนนะครับถึงกับตกใจกันมากและระหว่างนั้นนะครับ FC ที่รับชมไลฟ์สดอยู่ก็ได้พากันวิพากษ์วิจารณ์นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าปาฏิหาริย์หรืออาถรรพ์ขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชหรือไม่ เพราะการมาตรวจสอบในครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้มีการจุดธูปขอขมาก่อนที่จะมีการดำเนินการตรวจสอบซึ่งก็เป็นไปได้ และก็ต้องขึ้นอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้แต่ถ้าคิดตามหลักเหตุผลแล้วนะครับก็เป็นไปได้ว่าการจอดรถของเจ้าหน้าที่นะครับอาจจะจอดในเวลากลางวันกลางแดดนะครับเมื่อเครื่องร้อนนะครับก็อาจจะทำให้เกิดรั่วระเบิดตรงนั้นก็ได้นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่มีเหตุอะไรรุนแรง และประมาณสัปดาห์หน้านะครับทางชาวบ้านก็จะทำประชาวิจารณ์กันนะครับเพื่อว่าหาลู่ทางหาแนวทางในการอยู่ร่วมกันนะครับว่าจะเอาองค์พญานาคอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ส่งเรื่องให้กับปตส.นะครับเพื่อดำเนินการพิจารณาให้กับศาลต่อไปนะครับ ส่วนทางด้านคุณอัจฉริยะเองนะครับก็ได้เคลื่อนไหวผ่าน Facebook นะครับ โดยบอกว่าลานพญานาคนะครับอาจจะมีการถูกทุบก็ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ท่านผู้ชมที่รับฟังก็ต้องฟังหูไว้หู และใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ และผลจะออกมายังไงก็ยัง 50-50 แต่ถ้ามองโลกในแง่ดีนะครับ ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีที่ลานพญานาคนะครับ อาจจะได้สร้างต่อก็เป็นไปได้ ยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ